ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อจู่ๆได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น อะไรไม่รู้ชนกับเครื่องบินของเขา แล้วเขาก็เริ่มงงๆและก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาก็ล่วงลงไป แล้ววันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ว่าเขาคนนั้นคือใคร ใครเป็นคนชนเครื่องบินของเขา ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปกันเลยโอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยนะกับการทำงานเนี่ย แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปเลยนะ เพื่อครอบครัวของเรา ว้าว ผู้สาว น่าฮักอีหลี อืม แต่เหตุการณ์ตอนนั้นมันก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะ ที่เครื่องบินของเราตก ไปชนกับอะไรก็ไม่รู้ แถมมันยังแข็งแรงอีก ดีนะเนี่ยที่เรามีร่มชูชีพ บาดเจ็บเล็กน้อย ไม่งั้นแล้วก็เราตายแน่เลยล่ะเอ้ยกลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่า โอ้พ่อหนุ่มคนนั้นเน่ะตูดหน้าหม่ำจังเลยนะ แต่มันก็น่าแปลกใจอยู่เลยนะ เครื่องบินก็ไม่ได้ชน นกก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีศพตกลงมา แล้วเราชนกับอะไรล่ะ อืม น่าสงสัยจริงๆเลยนะเนี่ย แต่คิดมากไปก็ปวดหัวแหละ ไม่ต้องคิดดีกว่า ยังไงก็ผ่านไปแล้ว โอ้ย โอ้ยพ่อหนุ่มช่วยอะไรลุงหน่อยได้ไหมฮะให้ผมช่วยอะไรล่ะครับ คุณลุง บอกมาได้เลย <laughs> ถ้างั้นแล้วก็ลุงไม่เกรงใจเลยนะ ช่วยส่งเพชรส่งพลอยมาให้ฉันหน่อย เพราะว่านี่คือการปล้น ฮะ ไม่มีทางหรอกคุณลุง ผมอุตส่าห์ทำงานเหนื่อยมาแทบตายแน่ทำงานมาเหนื่อยๆมาเจอโจรปล้นอีกสวยชะมัดเลย <laughs> พ่อหนุ่มถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ส่งเพชรส่งพลอยมาให้ลุงซะโดยดี อย่าให้ไอ้ลุงต้องใช้อาวุธเลยนะ ลุงอุตส่าห์พูดดีๆกับหนูแล้วนะถ้างั้นแล้วก็สงสัยต้องใช้กำลังสักหน่อยแล้วล่ะ ส่งเพชรส่งพลอยมาให้หมด ไม่งั้นฉันจะฆ่าแก เฮ้ย ถึงตายยังไงผมก็ไม่ยอมส่งเพชรให้คุณหรอก เข้าใจไหมฮะโอ้โหโอ้โหพ่อหนุ่มแกนี่มันตลกจังเลยนะ แกคิดจะสู้อย่างนั้นเหรอ ฉันมีตั้งสองคนนะ โอ้ใช่แล้ว เพราะเราเป็นคู่เกย์ยังไงล่ะ เข้าใจไหมพ่อหนุ่ม โอ้ยเจ้าบ้า ฉันไม่ใช่เกย์นะเฟ้ย ฉันเป็นผู้ชายทั้งนุ่นเลย เฮ้ย ส่วนแก ส่งเงินมาซะ ก่อนที่ฉันจะฆ่าแกเข้าใจไหมฮะ แย่แล้วสิ ใครก็ได้ช่วยด้วย อะไรนะ เมื่อกี้มีคนขอความเป็นธรรมงั้นเหรอ เฮ้ยไม่ใช่สิ ขอความช่วยเหลือ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไปแล้ว เอ่อโอเคคราวนี้ไปจริงแล้วนะ เย้ยเบรกไม่อยู่ใครก็ได้ช่วยด้วย เออนั่นใครเนอะเจ้าหมอนั่นมันคือใครกันนะ เออเขาคือใครกันนะ ส่งเงินมาซะเจ้าหนูอย่าหายไปมองคนบ้าเลยก็แค่คนบ้าบินได้รีบส่งเงินมาแล้วเอามา เฮ้ยนี่แกแกจนป่านนี้แล้วยังปล้นอีกเหรอฮะทำไมไม่รู้จักทำงานเก็บเงินเล่านี่แหละนะมีคนอยู่ในสังคมแบบนี้เลยต้องมีใช่ไงล่ะซูเปอร์เกรียน เออไอ้เจ้าบ้ายิงฉันทำไมเราเออ ลาก่อนแกน่ะเป็นได้แค่ซุปเปอร์ติงตองเท่านั้นแหละโธ่ไอ้ซุปเปอร์ติงตองเอ้ยส่วนแกรีบส่งเพชรมาเร็วก่อนที่ฉันจะฆ่าแก ก็ได้ที่ฉันส่งให้ก็ได้แต่แกต้องไว้ชีวิตฉันกับซุปเปอร์เกรียนนะเข้าใจไหม ก็ได้ <laughs> คันตูดจังเลยเกาตูดแป๊บเฮ้ยนี่ฉันจะไม่ตายเลยเนี่ย <laughs> แกโดนหลอกแล้วเจ้าตูดหมึก น้อยเด้อแก ด่าฉันว่าเจ้าตูดหมึกงั้นเหรอฉันจะฆ่าแกซะไอ้ซุปเปอร์ติงตองเอ้ยโอ้โหเอาเลยเจ้าตูดอือหือแง่หลบได้เป็นไง ง่าแกน่ะยิงไม่เหมือนตูดแกเลยนะเจ้าตูด เอาละถึงตาฉันแล้วเหรอนะพวกแกน่ะทำให้สังคมเดือดร้อนเดี๋ยวฉันจะจัดการพวกแกให้หมดเลยเจ้าสองตัวเนี่ยแกโดนฉันจัดการแน่เจ้าพวกตูดหมึกเอ้ย น้อยนะแกฆ่ามันซะ ว่าไงพ่อหนุ่มซุปเปอร์เกรียน ไม่ให้ฉันจัดการซะโดยดีเถอะ <laughs> เอ้ยพูดอะไรของแกน่ะเดี๋ยวฉันจะต่อยแกกระเด็นไปเลยไม่ได้ โอ้โหไม่เป็นอะไรเลยเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลย โอ้ยไม่เป็นบ้าอะไรละเนี่ยติดกำแพงอยู่แล้วเนี่ยโอ้ เฮ้ยนี่ฉันแค่ต่อยเบาๆเองนะเนี่ยยังไม่ได้ต่อยแรงเลย นี่แกฆ่าเขาแล้วเหรอเนี่ยนี่แกเป็นใครกันแน่เนี่ย เฮ้ยป่าสักหน่อยฉันไม่ชอบฆ่าคนเนี่ยเขาแค่สลบไปเฉยๆส่วนฉันก็คือผู้ผดุงความยุติธรรมยังไงล่ะซุปเปอร์เกรียน โอ้แบบนั้นเองสินะงั้นฉันจะฆ่าเจ้านี่ซะ ไม่นะอย่าทำผม ไม่ยอมให้แกทำแบบนั้นหรอกนะเฮ้ยแก ตายเย้ยทำไมทำไมแกไม่ฆ่าฉันล่ะฮะทำไมกันก็ฉันบอกแกแล้วยังไงล่ะว่าฉันไม่ชอบฆ่าคนแต่ฉันจะใช้วิธีนี้แทนเฮ้ยเอาพลังฉันไปซะซุปเปอร์ตด อือหือนี่มันตดหรือรถดูดซ่วมกันเนี่ยเหม็นชิบหายเลย เออ อือหือตดเข้าไปเหม็นถึงลำคอเลยแหละ เอ้ยต้องไปช่วยคนนั้นนี่นะพ่อหนุ่มนั่นอยู่ในน้ำนี่ต้องไปช่วยซะแล้ว เฮ้ยนี่พ่อหนุ่ม ไม่เป็นอะไรใช่ไหมฮะ เอิม
ตอบฉันหน่อยสิ
ครับครับผมไม่เป็นอะไรครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยผมไว้
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วนะ ดีจังเลยที่ฉันมาช่วยไว้ทันถ้าช่วยไว้ไม่ทันแล้วก็อาจถึงตายได้เลยนะ ทีหลังแล้วก็กลับบ้านให้เร็วๆละแล้วก็ระวังตัวด้วยนะเพราะว่าสังคมเดี๋ยวนี้มีแต่อันตรายนะไม่ได้มีน้ำใจเหมือนเมื่อก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยนะทุกคนล้วนแต่มีน้ำใจกันทั้งนั้นคนเห็นแก่ตัวก็มา คนไม่มีน้ำใจก็มี แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะก็ยังมีอยู่ในสังคมนี่แหละน้ำใจดีงามก็อยู่ในสังคมนี้ตลอดไป เอาละเดี๋ยวฉันไปส่งบ้านให้นะบ้านเธออยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ทางซ้ายมือนี่ครับ
อ๋องั้นเหรอโอเค จับไว้แน่นๆนะเดี๋ยวฉันจะพาซิ่งละวู้ เอาละนะเตรียมตัวลงละเอาละลงได้เลย
เอาแบบนี้เลยเหรอเออ
โอ้โหพี่ซุปเปอร์เกียนเนี่ย
ลงดีๆไม่ได้เลยหรือไงฮะ
เฮ้ย
ในที่สุดเราก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยสักที พ่อแม่จะเป็นห่วงเราไหมนะ เฮ้ย ฮะ พ่อแม่
นี่ลูกเลิกงานมาแล้วทำไมไม่กลับบ้านล่ะรู้หรือเปล่าพ่อกับแม่เป็นห่วงนะกลัวลูกจะเป็นอะไรเนี่ย
เอิมผมโดนปล้นมันนะครับพ่อกับแม่แต่ผมไม่ให้เขานะครับเขาเลยคิดจะฆ่าผมดีนะครับที่พี่ซุปเปอร์เกรียนช่วยผมไว้
นี่ลูกรู้หรือเปล่าเงินทองน่ะหาใหม่ได้นะแต่ชีวิตลูกน่ะหาใหม่ไม่ได้เลยนะ
นะ พ่อ แม่ ผมน่ะ คิดถึงพ่อกับแม่มากเลยครับ กลัวจะไม่ได้เจอพ่อกับแม่อีกแล้ว ผมรักพ่อกับแม่นะครับ คุณพ่อ คุณแม่
โอ้ยพวกเราก็รักลูกนะจ๊ะลูกเรา
ใช่แล้วจ้า
ฮะนั่นมันพี่ซุปเปอร์เกรียนนี่นะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอ้โหยดูมีความสุขมากเลยล่ะ ขอให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะพ่อหนุ่มน้อย เอาละได้เวลาที่เราจะได้กลับบ้านแบบพ่อกับแม่แล้วสิ ฮะ เสียงไซเรนนี่นะแปลว่าต้องเกิดเรื่องร้ายแน่นอนล่ะงั้นเราไปช่วยดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่ารอฉันแป๊บหนึ่งนะฉันกำลังจะไปช่วยแล้วคุณตำรวจเออ เอออะไรกันเนี่ยเออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปอื่นแล้วก็สามารถกดได้ตรงที่รูปภาพวิดีโอเลยนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวจะเก็บรับพิเอ่อเอาไว้พิจารณาอีกทีหนึ่งครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผม อ่าแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับตอนนี้ก็ได้สร้างช่องใหม่ไว้นะครับให้น้องได้ติดตามครับเกี่ยวกับภาคเหมือนกันนะครับผมชื่อช่องว่า เอ่อพันลำสตูดิโอนะครับตามที่รูปภาพขึ้นเลยนะครับผมกดได้ตรงที่รูปภาพเลยนะครับเดี๋ยวก็จะเด้งไปอีก channel หนึ่งเลยนะครับโอเคยังไงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับอ่ายังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายอีอี